พาดหัวข่าววันนี้ ชาวนาเฮลั่นทุ่ง ประกันรายได้ผู้ปลูกข้าวปี สองห้าหกสามทับหกสี่ ดีเดย์เริ่ม หนึ่ง กันยายน รับเงินช่วยเหลือ สองหมื่น บาท ต่อราย ประกันราคาข้าว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน เงินชดเชยพิเศษ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน ชมรายละเอียดในข่าวนะครับ ประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองห้าหกสามทับหกสี่ ดีเดย์เริ่ม หนึ่ง กันยายนนี้ นบข.ลุยโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองห้าหกสามทับหกสี่ ต่อชาวนาข้าว ห้า ชนิดเฮเริ่ม หนึ่ง กันยายนนี้ พร้อมมาตรการคู่ขนานชดเชยดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ จ่ายค่าบริหารจัดการและปรับปรุงคุณภาพให้เกษตรกรไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยถึงผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายบริหารข้าวแห่งชาติ นบข ครั้งที่ สามทับสองห้าหกสาม ที่ห้องประชุมภักดีบดินทร์ ทำเนียบรัฐบาลว่าที่ประชุมมีพลประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีรมว.กลาโหมเป็นประธาน มีมติเห็นชอบโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองห้าหกสามทับสองห้าหกสี่ เช่นเดียวกับปีที่ผ่านมา โดยจะเริ่มโครงการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองห้าหกสาม จนสิ้นสุดฤดูการผลิตเดือนพฤษภาคม สองห้าหกสี่ สำหรับเกษตรกรปลูกข้าว ห้า ชนิดได้แก่ หนึ่ง ข้าวหอมมะลิ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน สิบสี่ ตัน สอง ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน สิบหก ตัน สาม ข้าวเจ้า หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน สามสิบ ตัน สี่ ข้าวหอมปทุมธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบห้า ตัน และ ห้า ข้าวเหนียว หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน สิบหก ตัน พร้อมกันนี้ที่ประชุมยังได้เห็นชอบ มาตรการเสริมในเรื่องข้าว โดยจะให้มีการชะลอการขายข้าว ถ้าสมมุติเป็นระยะเวลาที่ข้าวออกมาก ซึ่งจะไปกดราคาตลาดของข้าว ถ้าเป็นเกษตรกรเก็บไว้ไม่ขายจะมีเงินชดเชยให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน ถ้าเป็นสถาบันเกษตรกรจะมีเงินให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ต่อตันเหมือนกัน แต่ถ้าสถาบันจะได้ หนึ่งพัน บาท และเกษตรกรจะได้ ห้าร้อย บาท และจะช่วยในเรื่องของเงินกู้ โดยรัฐบาลจะช่วยดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ สำหรับสถาบันเกษตรกรและโรงสี ที่ไปซื้อข้าวมาเก็บ ไว้ในช่วงที่ข้าวออกมาก เพื่อไม่ให้ทำให้ราคาตก ส่วนมาตรการเสริมสุดท้ายสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวจะ ช่วยในเรื่องของค่าบริหารจัดการและการปรับปรุงคุณภาพไร่ละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ ไร่ละ หนึ่งพัน บาทครับ ขอขอบคุณสำนักข่าวประชาชาติธุรกิจครับ